มาสุขใจหรือไทยรื่นรมรัก ชิดชมอารมณ์สุขเอ่ย
ภูมิ ทุกภาคส่วนล้วนมีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง
วชิราลงกรณ์ ท่านนายอำเภอทองผาภูมิ ท่านหัวหน้าส่วนราชการ
2ที่มี การจัด
วาสวัดอู่ล่อง เรียนนายสิท
น้ำที่อุดมสมบูรณ์ และสภาพทางการเกษตรมีคุณภาพดีเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ หรือ GI โดยกรม
เขาดมกลิ่นยังไงถึงรู้ว่าอยู่ตรงนั้นล่ะ
นั่นน่ะสิเนาะเอ้เขาเก่งเหลือเกิน
สองสามค่ะ และการเปิดงานเทศกาล
เรียกว่าเป็นการเฟ้นหา เกษตรกรแล้วก็รวมไปถึงผู้ที่รังสรรค์ผลไม้
มากเลยนะคะ
ก็เลยทำให้ผลไม้ของอำเภอเรานะครับ ได้รับการการันตี แล้วก็เป็นสิ่งที่สร้างชื่อเสียงให้กับ
เดียวนะคะโดยเฉพาะเป็นโรงเรียนพระราชทานด้วยนะคะ
ครับผม ผ่านมา
ที่ผ่านมานะคะ เรามีขบวนค่ะ ซึ่งเป็นขบวนในการ เขาเรียกว่าประชาสัมพันธ์ให้เป็นกันเข้ามานะคะ ทุกคนต่างมาจากหลากหลายที่นะคะ